สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมที่ติดตามชม TNN 24 ของเราเข้าสู่รายการคนหลังข่าวกับดิฉันชนิดนันท์ปุณณิธินะคะ อย่างที่เราติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เมื่อวานนี้มีความชัดเจนในเรื่องของคำวินิจฉัยกลางออกมานะคะ ซึ่งหลายคนรอดูอยู่ค่ะ เพื่อที่จะดูว่าคำวินิจฉัยกลางที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะนำไปสู่ความชัดเจนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในทิศทางไหนอย่างไรได้หรือเปล่า โดยรวมแล้วดูเหมือนว่าหลายคนก็พูดว่าไม่แตกต่างจากคำวินิจฉัยที่มีออกมาในวันที่ 13 กรกฎาคม เพียงแค่ว่ามีการเพิ่มเติมนิดหน่อยในส่วนของประเด็นเรื่องของพยานฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้องที่เป็นเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะนำไปสู่ความชัดเจนได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปได้สอบถามความเห็นทั้งจากนักกฎหมาย ความเห็นทั้งจากทางด้านของ หัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเดินไปที่ทางไหนอย่างไรในช่วงต้นนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์คมสันโพคงค่ะ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คมสันคะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คมสันคะคำวินิจฉัยกลางที่มีออกมาเมื่อวานนี้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรอาจารย์ว่านำไปสู่ความชัดเจนมากขึ้นในการหาทางออกเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ในมุมไหนอย่างไรไหมคะอาจารย์คะ
มันชัดเท่าเดิมอะ
ค่ะ
ชัดเท่าเดิมเหมือนวันที่13แหละครับก็
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ฮะไม่มีอะไรที่มันแตกต่างหรอกครับเพียงแต่ว่า <coughs> คำวินิจฉัยในก็คงใส่รายละเอียดเกี่ยวกับคำฟ้องนะฮะคำฟ้องคำให้การมากขึ้นเท่านั้นเองส่วนในเนื้อหาเนี่ยผมก็คิดว่าในวันที่13ก็มีความชัดระดับหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ศาลวินิจฉัยเฉพาะข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญศาลคงไม่ไปบอกหรอกครับว่า
ค่ะ
ทำจะแก้ไขมันจะทำอย่างไรแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่มันยังมีความไม่ชัดเจนคือก่อนหน้านี้พอศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะมีความไม่ชัดเจนกับทิศทางที่จะเดินไปว่าจะไปทางไหนกันแน่จะแก้ไขทั้งฉบับต้องกลับไปทำประชามติก่อนอะไรหรือว่าจะเดินหน้าโหวตวาระ3ได้เลยไหมเพราะว่าถือว่าเป็นคำแนะนำเท่านั้นหรือจะกลับมาแก้ไขรายมาตราจะเอายังไงดีอาจารย์มองว่ามีความชัดเจนพอที่จะตอบคำถามหรือว่าเลือกทิศทางเดินได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะ คือต้องมีความเข้าใจหน่อยว่า
ค่ะ
คือคนส่วนใหญ่ที่ว่าศาลนี่ต้องออกมาชัดจึงต้องทำอะไรต่ออะไรได้นะฮะ
ค่ะ
ที่โดยหลักแล้วเนี่ยศาลเนี่ยท่านจะวินิจฉัยตามข้อพิพาทที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะคำแนะนำไม่ใช่หน้าที่ของศาล
ค่ะ
นะคำแนะนำเป็นหน้าที่ขององค์กรอื่นเช่นกรรมการกฤษฎีกาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะความจริงที่ศาลวินิจฉัยมาเนี่ยก็ไม่ใช่คำแนะนำนะเพราะกฤษฎีกาเนี่ยตีความไปในเชิงที่
อือฮึ
เรียกไงดีตีความในเชิงที่ไม่ ได้เป็นคุณสำหรับศาลเท่าไหร่ตีความในเชิงของการที่ให้ฝ่ายบริหารสามารถกระทำการต่างๆได้นะฮะแต่ไม่ได้สอดคล้องกับแนวทางของศาลคือคำพิพากษาของศาลที่ออกมาเนี่ยศาลท่านชี้ ยกคำร้องอันนี้คือเนื้อหาหลักของมัน
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนเนื้อหาอื่นที่ศาลได้วินิจฉัยต่อเนี่ยนะครับศาลวินิจฉัยไปตามประเด็นของข้อพิพาท
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นโดยต้องมีการชี้ข้อกฎหมายก่อนเพราะว่าการที่จะชี้มาตรา
ค่ะ
68 เนี่ย
อือฮึ
ศาลมีความจำเป็นต้องวินิจฉัยก่อนว่าการกระทำที่นำมาสู่มาตรา 68 ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้หรือไม่ได้ก่อน
ค่ะ
อันนั้นเป็นฐานที่ธรรมดาที่ต้องชี้
อือฮึ
ส่วนที่องค์กรไหนจะดำเนินการอย่างไรก็เป็นไปตามหน้าที่ขององค์กรเท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้ ทางฝ่ายการเมืองก็พยายามจะเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะมาแปลความเพื่อที่ว่าตนจะทำอะไรต่อไปได้
อืม
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นตามหน้าที่ตนเองอยู่แล้ว เช่นการที่ศาลบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะโดยไม่ได้แก้ไขรายมาตรานะมันทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของประชาชน
อืม
ผ่านกระบวนการออกเสียงประชามติ นะฮะเพราะฉะนั้นการจะแก้ไขอย่างนี้การแก้ไขเพื่อเลิกทั้งฉบับเนี่ยก็คือการทำลายอำนาจสถาปนาประชาชนนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปถามประชาชนซึ่งเป็นผู้สถาปนานั้นว่าจะให้เลิกหรือไม่เลิก
ค่ะ
นะศาลก็เลยบอกว่าเมื่อออกเสียงประชามติมาก็ควรที่จะไปออกเสียงประชามติ
ค่ะ
แต่ศาลไม่ได้บอกนะฮะว่าไปออกเสียงประชามติวิธีไหนหรืออย่างไรหรือโดยเงื่อนไขมันทำได้หรือไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารจะต้องไปวินิจฉัยเอาเอง
อืม
นะครับ
คือ
ทีนี้
อาจารย์คะคืออย่างที่ศาลบอกว่า
ครับเนี่ย
ก็ควรจะให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมนี่ไม่ถือเป็นคำแนะนำเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำฮะเป็นเหตุผลของคำวินิจฉัย
อืม
เป็นเหตุผลของการวินิจฉัยว่าทำไมจึงแก้ทั้งฉบับไม่ได้และการแก้ทั้งฉบับไม่ถูกต้องตามมันนี่คือเหตุผลของมัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่คือเหตุผลของมัน
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่คำแนะนำนะเป็นเหตุผลของการที่จะวินิจฉัยว่า
อืม
เป็นการแก้ไขที่ขัดมาตรา 291 นะฮะ
ค่ะอาจารย์คะคราวนี้เนี่ยมันก็เกิดการตีความว่าให้ไปลงประชามติเสียก่อนว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อนนี่หมายความว่าเสียก่อนอะไรก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอาจจะหมายถึงร่างเสร็จแล้วแล้วไปถามประชามติก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะอาจารย์
คือคำว่าก่อนมีรัฐธรรมนูญฉบับก่อนที่จะมีการเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
แต่เลิกโดยกระบวนการไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะเช่น การเลิกโดยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เนี่ยที่กำลังทำเลิกเนี่ยถ้ามีกระบวนการสสรก็ถือว่าเป็นกระบวนการของการเลิก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการก็คงต้องไปถามประชามติก่อน
ค่ะ
นะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะเลิกจริงๆเนี่ยนะโดยอาศัยกระบวนการออกเสียงประชามติผมก็เรียนอย่างนี้ว่า โดยบทบัญญัติมาตรา 165 มันไม่เปิดช่องให้ทำการประชามติรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
นะฮะมันเป็นการศึกษาหารือ เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับก็คงต้องไปแก้มาตรา165ซะก่อน
ค่ะ ค่ะอาจารย์คืออย่างนี้นะคะดิฉันยังข้องใจตรงที่บอกว่า ต้องให้ประชาชนใช่ไหมคะไปลงประชามติเสียก่อนว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ฉบับใหม่ไม่ได้หมายความว่าก่อนที่จะ
ถูกต้อง
คือฉบับใหม่นี้มันอาจจะหมายถึงว่าคือร่างไปเสร็จแล้วเรายังไม่มีฉบับใหม่เลยกว่าจะมีฉบับใหม่หมายความว่าต้องประกาศออกมาเป็นทางการลงในกฎหมายถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ ก่อนลงพระบรมพิไทยนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะก่อนลงพระ
ครับ
ปรมาภิไธยหมายความว่าสสรยกร่างขึ้นมาจนกระทั่งสุดท้ายแล้วอย่างที่เขามีกระบวนการจะไปถามประชามติจากประชาชนตอนนั้นก็ถือว่าอยู่ใน
ถูกต้อง
คำแนะนำคำนี้เหมือนกันอาจารย์
ไม่ได้ละครับเพราะว่าศาลชี้ไปแล้วฮะว่าการที่ไม่มีสสรมันขัด291
ค่ะ
มันขัด291ก็คืออันนี้คือกระบวนการทั้งหมดในการที่จะให้สสรไปทำร่าง
อืม ค่ะ
นะทีนี้ถ้าเราจะไปดูตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดก็คือว่ามาตรา291ที่มีการแก้ไขโดยรัฐสภาเนี่ย
ค่ะ อือหือ
คือการสร้างกระบวนการเลิกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ทีนี้การสร้างกระบวนการเลิกรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยหลักมันต้องถามประชาชนก่อนว่าเขาอยากให้เลิกหรือเปล่าจึงค่อยไปสร้างกระบวนการ
อืม ค่ะ
ต้องตีนัยยะอย่างนี้ฮะไม่ใช่ตีโดยนัยยะไปทำแล้วไปถาม
อ่าฮะค่ะ
เพราะตอนนี้
อืม
รัฐสภายังไม่ตอบเหตุผลของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า
ค่ะ
แก้ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะเลิกด้วยเหตุผลอะไรยังไม่มี
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นโดยนัยยะของการตีความก็คือหมายความว่ากระบวนการที่แก้อยู่ขณะนี้มันขัดรัฐธรรมนูญอยู่คุณก็ต้องไปควรทำออกเสียงประชามติก่อนแต่การออกเสียงประชามติในที่นี้โดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ50มันไม่ได้เปิดให้ประชามติรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้จริงๆแบบนี้จริงๆหนึ่งก็คือคุณก็ต้องไปแก้บทว่าด้วยประชามติให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ให้มีการประชามติรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ ค่ะ
นะจึงจะมาดำเนินกระบวนการต่อได้
ค่ะ
นะเพราะถ้าทำไปต่อไปเนี่ยก็หมายความว่ารัฐบาลเองก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับหรือรัฐสภาเองก็มีความเสี่ยงต่อการที่จะมีผู้ร้องว่าจะเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญมาตรา 68การลงมติวาระ3ก็จะเป็นประเด็นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ่า นั่นน่ะสิคะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะมัน
ผมว่าจริงๆทุกฝ่ายทราบอยู่แล้วว่าควรจะทำอย่างไรอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ทราบหรอกแต่จะเอาตามใจตัวเองแล้วก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนแล้วชัดเจนคือต้องเป็นไปตามที่ตนเองต้องการนะ
อืม
จึงจะบอกว่าชัดเจนผมว่าข้อกฎหมายมันไม่ได้มีอะไรมากมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรจนถึงขนาดที่บอกว่าทำตามไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้แต่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะทำต้องทำอย่างไร
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมฮะจึงจะถูกต้องเหมาะสมสอดคล้อง
ค่ะ
นะฮะแต่เป็นเหตุผลในการวินิจฉัย
ค่ะ
นะเมื่อศาลบอกอย่างนี้เนี่ยก็หมายว่าก็ไปหาวิธีการทำเอาสิเพราะศาลจะไม่ไปบอกว่าคุณต้องไปแก้
ค่ะ
มาตรานี้ก่อนเพื่อจะทำนี้
อืม
มันไม่ใช่บทบาทของศาลนะศาลไม่ใช่ที่ปรึกษา
อืม ค่ะแต่มัน
นะมันเป็นหลักธรรมดาของกระบวนการในทางศาลนะครับเพื่อศาลเป็นผู้ตัดสินข้อพิพาทเท่านั้น
ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอออกมาแบบนี้แล้วก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเลือกทางไหนก็ยังมีช่องที่จะให้คนไปยื่นร้องต่อหรือว่าอาจจะนำไปสู่การยื่นถอดถอนเนี่ยเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงถูกไหมคะอาจารย์คะ
ไม่เป็นไรฮะมันการยื่นมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนี่ครับ
อือฮึ ค่ะ
คือถ้ารัฐบาลมั่นใจว่ารัฐบาลหรือรัฐบาลมั่นใจว่าสิ่งที่ตนทำนั้นถูกอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ทำต่อ
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่รัฐบาลหรือรัฐสภาทำไม่ได้ทำเลยก็คือการให้เหตุผลกับประชาชนในการเลิกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อือฮึค่ะ
พอให้เหตุผลตรงนี้มันไม่มีใครไปร้องมาตรา 68 หรือร้องมาตรา
ค่ะ
68 ศาลก็น่าจะวินิจฉัย ว่าให้ยกคำร้องได้เพราะมีการให้เหตุผลที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
กับประเด็นปัญหาปัจจุบันนี้จะเลิกรัฐธรรมนูญโดยไม่แสดงปัญหา จะไม่แสดงวิธีแก้ปัญหา
ค่ะ อือฮึ
มันคือการแก้ตามยถากรรมอ่ะคุณนี้นั่น
อือฮึค่ะ
คือไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอ้เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ศาลที่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารัฐบาลก็ดีรัฐสภาอยากแก้ ก็ไปให้เหตุผลกับประชาชนการให้เหตุผลประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ในกระบวนการออกเสียงประชามติมันมีอยู่แล้วไงครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะครับ
อือฮึค่ะอาจารย์สุดท้ายสั้นๆนิดนึงอาจารย์มองว่าเพราะฉะนั้นทิศทางที่เหมาะสมที่สุดที่ควรจะเดินไปหลังจากนี้และปลอดภัยที่สุดเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์คะกับการแก้รัฐธรรมนูญถ้าจะแก้
แต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้นะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าจะให้บอกแนะนำเนี่ยผมก็คิดว่าหยุดลงวาระสามเราจะ
แสดงว่าอาจารย์บอกว่าหยุดเถอะใช่ไหมคะ
safe ที่สุด
ค่ะก็คือ
แล้วก็ไปตั้งต้นกระบวนการแก้รายมาตราเนี่ยและให้เหตุผลกับประชาชนให้ชัดค
เป็นรายมาตราดีกว่า ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คมสันค่ะสวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับ
อาจารย์คมสันโพคงค่ะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณชูศักดิ์สิรินินค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณธเนศนันท์ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ หลังจากที่รอกันมานานเหมือนกันสำหรับคำวินิจฉัยกลางที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะพอเห็นทิศทางอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้างเมื่อวานออกมาแล้วทั้งหมดนะคะ ที่ได้มีการศาลออกมา29หน้า สำหรับเนื้อหาที่เกิดขึ้นชัดเจนมากขึ้นไหมคะคุณชูศักดิ์คะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากที่ได้อ่านคำวินิจฉัยวันนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า
ค่ะ
คำร้อง โดยสรุปเขาว่ายังไงคำชี้แจงของผู้ถูกร้องทั้งหมดเนี่ย เขาก็เอาไปใส่ให้มันสมบูรณ์นะฮะ ว่าเราต่อสู้กันยังไงเขาว่ายังไงเนี่ยเพิ่มเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
ส่วนรายละเอียดคำวินิจฉัยอื่นก็ดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์ที่จะทำให้การสัมมนาของเพื่อไทย 28-29 กรกฎาคมนี้ที่จะพูดคุยถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญจะได้ข้อสรุปที่มีความชัดเจนก่อนเปิดสภาไหมคะคุณชูศักดิ์คะ
ผมว่าทางสมาชิกเขาคงจะต้องไปหารือกัน
ค่ะ อือฮึ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของรัฐสภาแล้วล่ะหมายความว่า
ค่ะ
รัฐสภาจะเดินหน้าอย่างไรนะฮะซึ่งหนึ่งเช่น
ค่ะ
จะลงมติเลยไหม หรือว่าจะ
อืม
ไปทำประชามติก่อน
ค่ะ
หรือว่าจะรอไว้ ภาษาง่ายๆว่าคาเรื่องไว้ก่อนนะยังไม่มีมติใดๆเพื่อศึกษาหาลู่ทางต่างๆให้มันรอบคอบรัดกุมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐสภา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าไอ้ทางสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่จะสัมมนากันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่า เขาน่าจะเสนอประเด็น ที่มัน แหลมคมขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ที่พูดกัน
อืมค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็นำเสนอไปว่า ปัญหาสำคัญขณะนี้เนี่ยของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย มันอยู่ที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านไปรับคำร้องไว้ โดยการขยายอำนาจขยายขอบเขตอำนาจของท่านไว้อย่างกว้างขวางเหลือเกิน
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่สามารถไปร้องได้โดยตรง
อืม
ทั้งที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องร้องผ่านอัยการสูงสุดนี่เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องที
อืม่
สสเขาทำหน้าที่ในรัฐสภา
ค่ะ
รัฐบาลทำหน้าที่ในรัฐสภาก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไปปะปนไปบวกกับว่าเนี่ยคือการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ซึ่งความจริงมันคนละเรื่องเลย
อืม
เมื่อวานเนี่ยผมก็เลยนำเสนอสมาชิกไปว่า
ค่ะ
เป็นไปได้หรือไม่ระหว่างที่รออยู่เนี่ยเราน่าจะทบทวน บทบัญญัติในมาตรา 68 กับอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญให้มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมา
ค่ะอืม
ที่ผมนำเสนอเช่นนี้เนี่ยก็เพราะว่า สมมุติว่ารัฐสภาจะไปลงมติวาระ3เนี่ย
ค่ะ
คนนี้นะถ้าลงมติวาระ3 ปรากฏว่าฝ่ายผู้ร้องเนี่ยเขาก็ไปร้องอีกแหละ
ค่ะ อืมอืม ไปยื่นอีกค่ะ
ถูกไหมฮะไปร้องอยู่เนี่ยคือการล้มล้างการปกครองแล้วลงมติแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ก็ขนาดคราวที่แล้วยังไม่มีการลงมติเลย
ค่ะ
ก็ยังร้องได้เลย
ไปร้องได้ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็วนเวียนซ้ำซากและท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องไปสู้กันในศาลอีกอะไรอีกก็ยุ่งยาก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราตัดปัญหาไปก่อนดีไหมว่าโอเคแก้ไขบทบัญญัติในมาตรา
อ๋อ
68 อำนาจหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ชัดเจน
ไปแก้รายมาตราก่อนเลยก่อนที่จะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะเอาหรือทั้งฉบับหรืออะไรต่อไปเอามาตรา68ก่อนเลยว่างั้นนั้นป้องกันการยื่นฟ้องในอนาคต
ผมนำเสนอแบบนั้นครับครับใช่ครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ
ครับครับ
แล้วยังไงคะปรากฏว่าหลายคนของเพื่อไทยเห็นเป็นยังไงคะสำหรับตรงนี้
ก็มีท่าทีว่าก็น่าสนใจเห็นด้วยกันซะส่วนใหญ่นะว่ามันก็ดีเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
ที่ผมเรียนเช่นนี้เนี่ยก็ผมมีเหตุผลอยู่สัก3ข้อ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ข้อแรกเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาเนี่ยรับไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
โดย
ตีความมาตรา 68ค่ะ
ขยายความ ตีความขยายขอบอำนาจของตนเอง
ค่ะ
ทั้งที่ตัวบทก็ชัดเจนบทบัญญัติมันชัดเจนอดีตที่ผ่านมาชัดเจน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาลท่านเองก็เคยวินิจฉัยว่ามันต้องร้องผ่านอัยการสูงสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ข้อสองเนี่ยผมเป็นห่วงอะไรรู้ไหมฮะเป็นห่วงว่า
ค่ะ อือหือ
ต่อไปครม.เสนอกฎหมายอะไรก็ตามทีนะฮะ
ค่ะ
รัฐสภาเสนอกฎหมายอะไรก็ตามทีที่นากันอยู่ดีๆ ก็ไปร้องกันว่าเนี่ยคือการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ อือหืออืม
ซึ่งอัยการสูงสุดเนี่ยเขาก็วินิจฉัยว่าการดำเนินการของสส การดำเนินการของกม.เนี่ยเขาแก้ไขกฎหมายตามมาตรา 291 เพราะฉะนั้นเมื่อเขาแก้ไขกฎหมายตามมาตรา
ค่ะ
291 เนี่ยในตัวของมันเองเขาทำตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เมื่อทำตามรัฐธรรมนูญแล้วมันจะไปล้มล้างการปกครองยังไง
ค่ะ
ผมก็นำเสนอว่าอย่างเนี้ยก็เขียนได้ชัดเจนว่าถ้าองค์กรที่เขาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีก็ดีรัฐสภาก็ดีองค์กรอิสระอื่นๆก็ตามที
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปปช.ปกต.ไอ้องค์กรอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าเขาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีรัฐธรรมนูญให้อำนาจเขาไว้เนี่ย
ค่ะ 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 อืม
มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
นะห้ามศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ไว้วินิจฉัย
อืมอืม
โดยเด็ดขาดอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะประการสุดท้ายเนี่ยที่ผมเห็นมีเหตุผลรองรับก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเป็นศาลเดียว ไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกา พูดง่ายคือ
ค่ะ
สิทธิ์ขาดทั้งหลายอยู่กับเขาอ่ะ
ตัดสินแล้วจบเลยผูกพันทุกองค์กร
ผูกพันแล้วก็เขียนไว้ว่าผูกพันองค์กรอื่น
ค่ะ ค่ะ
รัฐสภาผูกพันองค์กรทั้งหลายทั้งปวงแต่นี้ไอ้ปัญหาเช่นนี้มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเรา ไม่คิดจะแก้ปัญหาเนี่ยถ้าท่านบอกว่าท่านมีอำนาจเสียอย่าง
อืม
ถูกไหมครับท่านบอกว่าท่านมีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างใครจะมาบอกฉันว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่มีอำนาจ ก็รัฐธรรมนูญบอกว่าท่านมีอำนาจแล้วก็แถมผูกพันองค์กรอื่นด้วย
ค่ะ
ซึ่งการมีอำนาจหรือไม่เนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้อย่างเช่นกรณีที่ผมกราบเรียนไป
ค่ะ อือหืออือหือ
แต่ว่าไม่มีใคร ไปโต้แย้งได้
ค่ะ
เราจะไปอุทธรณ์ไปฎีกาที่ไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะท่านมีศาลเดียวอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยถ้ามันจะสร้างองค์กรขึ้นมาสักองค์กรหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
เอาบุคคลที่เป็นประมุขของศาลยุติธรรมก็ดีศาลปกครองก็ดี
ค่ะ
ประธานรัฐสภาก็ดีอัยการสูงสุดมาเป็นองค์กรที่
ค่ะ
เขาเทียบเคียงได้กับเป็นองค์กรที่จะวินิจฉัยว่า
ค่ะ
เขตอำนาจของศาล
มีแค่ไหนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่สมมติว่าศาลยุติธรรมเนี่ยเขาจะมีนะครับว่าคดีนี้จะขึ้นศาลไหนอย่างเงี้ยเขาจะมีองค์กรเข้ามาวินิจฉัย
ค่ะ อ๋อฮะ เอาอย่างนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพนิดนึงคุณชูศักดิ์คะถ้าจะแก้มาตรา 68 จะแก้ไปในทำนองไหนอย่างไร และจะระบุชัดเจนยังไงว่ายื่นโดยตรงไม่ได้เนี่ยจะมีประโยคไหนที่จะต้องระบุโดยตรง หรือว่าจะมีคำอะไรที่จะมีการระบุไว้ในมาตรา 68 ที่จะแก้ใหม่คะ
มัน เจนอ่ะหนึ่งก็คือว่าให้ร้องต่ออัยการสูงสุดให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน 30 วันสมมติอย่างเงี้ย
แล้วจึงส่งศาลอะไรทำนองนี้ให้ชัดเจนไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วส่งแล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจจะขมวดไว้เลยแต่ยื่นคำร้องโดยตรงไม่ได้
อืม ค่ะอืมอืมอืม
เอาให้มันชัดไปเลยทั้งนี้ความจริงเนี่ยผมก็เรียนตรงไปตรงมาว่า
ค่ะ
ความเดิมมันก็ชัดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อท่านตีความอย่างนี้ผมก็จะเอาให้ชัดยิ่งขึ้น
อ้าว ค่ะ ค่ะคุณชูศักดิ์คะแล้วเรื่องขอบเขตอำนาจศาลเนี่ยจะมีการเขียนไว้ลงด้วยไหมคะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาอะไรอย่างที่คุณชูศักดิ์ว่าเมื่อสักครู่
จะได้ ครับ อันนี้เป็นข้อเสนอของผมผมก็คิดว่ามันควรจะมีหมายความว่าเมื่อคำวินิจฉัยเนี่ยออกมาแล้วมันผูกพันองค์กรอื่น
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีการโต้แย้งว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านกระทำเกินเลยขอบอำนาจ
ค่ะ อือหืออืม ค่ะ
ก็เอาเข้ากรรมการชุดนี้
ค่ะ
เพื่อวินิจฉัยว่าเขาวินิจฉัยอยู่ในเขตอำนาจของเขาไหม
ค่ะ
ถ้าอยู่ในเขตอำนาจก็ผูกพัน
ค่ะ
ถ้ามันไม่อยู่ในเขตอำนาจเกินเลยขอบอำนาจที่ตนเองมีอยู่ไปก็ไม่ผูกพัน
ค่ะ ค่ะคุณชูศักดิ์
มันก็จะทำให้ผู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านต้องระมัดระวังว่าไม่ใช่
อือหือ ค่ะ ค่ะ
วินิจฉัยอะไรก็ทุกอย่างติดขาดอยู่ที่ท่านอย่างเดียวใครจะมาโต้แย้งคัดค้านไม่ได้ซึ่งผมว่ามันก็ไม่เป็นธรรมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอ
เหมือนกับในกรณีที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะขออนุญาตนิดนึงคือเวลาใกล้หมดแล้วดิฉันอยากจะถามว่าคือจะแก้มาตรา 68 อย่างนี้ดิฉันก็ดูแล้วรู้เลยว่าอุปสรรคเนี่ยเยอะแน่นอนไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าถ้าแก้แบบนี้มันชัดเจนมากเหมือนไปลดทอนอำนาจศาลแล้วมันจะกลายเป็นว่าโดนเพื่อพรรคเพื่อไทยจะโดนรุมเองว่าขยายขอบเขตอำนาจของตัวเองแทนหรือเปล่าไหมคะคุณชูศักดิ์คะ
ครับ มันก็เป็นเรื่องของรัฐสภาเนี่ยครับ
เออ
รัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญก็รัฐสภาก็
ค่ะ
ต้องคิดว่าตนเองถูกกระทำไหมหรือไม่ล่ะ
อืม ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นต่อรัฐสภาเองเป็นยังไงมันไม่ใช่เรื่องพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะแต่มันจะกลาย
แต่ว่าที่ทำเนี้ยก็คือทำเพื่อให้เกิดความชัดเจน
เป็นว่า อือ ค่ะ
ให้เกิดความรอบคอบและการบังคับใช้บทบัญญัติของกฎหมายมันเป็นธรรมมีความชัดเจนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดิฉันกลัวว่ามันจะเป็นปมไม่กลัวเหรอคะมันจะเป็นปมอีกปมหนึ่งที่จะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านทั้งนอกสภาทั้งมวลชนต่างๆนี่อาจจะมีมาตามมาจากเรื่องนี้ก็ได้นะคะคุณชูศักดิ์ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ลดทอนอำนาจอะไรของศาล
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเขียนให้ชัดเจนกำหนดอำนาจหน้าที่แต่ให้ชัดเจนเราไม่ได้ไปยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะเราไม่ได้ไปล้มท่านอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าขอความกรุณาว่าต่อไปนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรานี้มันต้องชัดเจนขึ้นสองขอบเขตอำนาจหน้าที่มันต้องชัดเจนขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยนะถ้าเราไม่แก้ตรงนี้นะ
มัน อืม ค่ะ อืม
เรียนว่ามันท้ายที่สุดเนี่ย
อืม อืม
ต่อไปเนี่ยครม.เสนอกฎหมายรัฐสภาเสนอกฎหมายอะไรต่างๆพอมีคนไปร้องตุ้มศาลรับตุ้มท้ายสุดก็คือว่าที่ผมใช้คำว่ามันก็คือขยายขอบเขตอำนาจ
อืม ค่ะ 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 เออ อือฮึ ค่ะมันจะกลายเป็นเหมือนว่าพอแก้กฎหมายนี้เพื่อล็อกไม่ให้คนไปร้องได้ง่ายขึ้นแล้วนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญพอแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้ก็จะไปแก้เรื่องของอำนาจศาลอย่างที่หลายคนตั้งข้อสังเกตไว้สิคะคุณชูศักดิ์ค่ะ
และ ก็มันจำเป็นต้องแก้ก็ต้องแก้ถ
โอูเค
กไหมฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันระบุชัด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันฟ้องชัดเจนว่ามันท้ายสุดถ้าปล่อยไว้อย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้รัฐสภาก็ทำอะไรไม่ได้
โอเค
ใครก็ไปร้องได้กันโอ้โหร้องกันซึ่งแนวโน้มมันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะขณะนี้เดี๋
ค่ะ เอาล่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ยวคนนั้นไปร้องเดี๋ยวคนนี้ไปร้อง
อืม อืมค่ะ
<laughs> มันก็วุ่นวายกันไปหมด
ค่ะเอาล่ะจะได้ค่ะ
ผม ครับ
ขออนุญาตจะได้ติดตามกันต่อไปหมดเวลาแล้วจริงๆอ่ะคุณชูศักดิ์คะเดี๋ยวโอกาสหน้ามีเวลาเราคงจะได้มาคุยกันยาวๆแล้วก็ลึกๆกว่านี้ด้วยนะคะคุณชูศักดิ์คะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชูศักดิ์สิรินิลค่ะที่ปรึกษาคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ